Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.
ความเดิมตอนที่แล้ว Eltariel สู้กับซอรอน พร้อมกับเซเลเบมบอร์และถูกตัดนิ้ว
My lady,
ท่านหญิงของข้า
I failed you.
ข้าทำให้ท่านผิดหวัง
I stood with Celebrimbor, I wore his ring.
ข้ายืนเคียงข้างเซเลเบม บอร์และสวมแหวนของเขา
And we failed to defeat the Dark
และการจัดการดาร์กลอร์ดก็ล้มเหลว
The Dark Lord and the Bright Lord are one,
ดาร์กลอร์ดและไบรท์ลอร์ดเป็นหนึ่งเดียวกัน
a flaming eye above
เป็นดวงตาแห่งไฟเหนือบาลัดดัว
But I sent you to Mordor for the Nazgul,
แต่ข้าส่งเจ้า มาที่มอร์ดอร์เพื่อภารกิจนาสกู
and your work is unfinished.
และงาน ของเจ้ายังไม่เสร็จ
Look to Minas Morgul
ดูมินัสมอร์กูสิ
and the Nazgul who dwells within it.
พวกนาสกูอาศัยอยู่ในนั้น และมีตัวหนึ่งเจ้าก็รู้จัก
You know the one of whom I speak.
He died.
เขาตายแล้ว
I took the new ring and left him to die.
ข้าเอา แหวนมาจากเขาแล้วปล่อยให้เขาตาย
He now wears the Ring of Isildur.
ตอนนี้เขาได้สวมแหวนอิเซลเดอร์
He belongs to the Dark Lord.
เขาเป็นพวก ดาร์กลอร์ดแล้ว
It falls to you.
มันเป็นความผิดของเจ้า
My lady, I cannot.
ท่านหญิงข้าไม่สามารถ
Let me come home.
ให้ข้ากลับบ้านเถอะ เจ้าจะสวม
You will wear the new ring.
แหวนวงใหม่
You will finish what you started.
และเจ้าจะ ต้องจบเรื่องที่เจ้าก่อขึ้น
Then
หลังจากนั้นเจ้าถึงจะกลับบ้านได้
you may return home.
It will be done.
ข้าจะทำให้สำเร็จ สกิลใหม่ปลดล็อกแสงแห่งการาเดียล กด B ค้างไว้เพื่อใช้กรวยแสงและศัตรูที่อยู่ในพื้นที่นั้นสับสน กด B และปล่อยจะยิงสลักแห่งแสง ไปที่ศัตรูที่อยู่ใกล้คุณและทำให้มันสับสนและทำให้มันกระเด็นถอยหลัง เมื่อศัตรูสับสนเต็มที่แล้วมันจะกลายเป็นตาบอด เมื่อศัตรูตาบอดให้กด B เพื่อที่จะสังหารมัน
My light will be their undoing.
ภารกิจใหม่ทำให้ศัตรูตาบอด 12 ตัว สกิลใหม่ปลดล็อก Radiant กด Y ค้างไว้จะเพิ่มพลังชีวิตคุณชั่วระยะเวลาหนึ่ง นี่จะถูกขัดจังหวะได้ด้วยการโจมตีของศัตรู
You've been injured.
ภารกิจใหม่ไปหาไทเรียนที่เกรทฮอลล์
My light will heal.
Did you hear that? That filthy... I don't like this! You see that? The side is like this! She's plundered over here! Not left of it for the bat! Her face is glowing like an ember! That's not right! It's not right! You're gonna die! Better him than me!
He is changed.
เขาเปลี่ยนไป เขาเป็นพวก Dark Lord
Your time has come, Nazgul.
เวลาเจ้ามาถึงแล้วนาสกู
You will not kill me again.
เจ้าจะ ไม่ฆ่าข้าอีกครั้ง ภารกิจใหม่จัดการไทเรียน
You wear
เจ้าสวมแหวนอิเซเดอร์
And you were Celebrimbor's.
และเจ้าก็สวมแหวนของเซเรเบมบรอ เจ้าควรจะตายไป
Celebrimbor deceived you,
เซเรเบมบอร์หลอกเจ้าเหมือนกับที่เขาหลอกข้า
as he deceived me.
I was sent here to kill you.
ข้าถูกส่งมาเพื่อ ฆ่า เจ้า
That will not happen.
นั่นจะไม่เกิดขึ้น เจ้ารับ ใช้ซารอน
You serve Sauron.
I serve Middle-earth.
ข้ารับใช้ Middle earth
I may wear Isildur's ring,
ข้าอาจจะสวม แหวนอิเซเดอร์ แต่ข้ายังไม่เป็นนาส
but I am not yet a Nazgul. Shelob saw the future that has come to pass.
เชรอบมองเห็น อนาคตตามที่ผ่านมาเธอมอง
She saw the great eye above Barad-dûr.
เห็นดวงตาที่ใหญ่โตเหนือบาลัดดัว
She also saw the need for a counterbalance.
และเธอก็มองเห็นด้วย ว่ามันต้องการสมดุล
Are you that counterbalance?
นั่นเจ้าคือสมดุลเหรอ
No.
ไม่
We are.
เราคือสมดุล
I was sent here to kill you.
ข้าถูกส่งมาเพื่อฆ่าเจ้า
You once told me
เจ้าเคยบอกข้าครั้งหนึ่ง
that in the war against darkness,
การทำสงครามกับความมืด การ คุมเชิงก็คือชัยชนะ
stalemate is victory. Do you still believe that?
เจ้ายังเชื่อแบบนั้นอยู่ไหม
I believe Mordor and the Nazgul must be contained.
ข้าเชื่อ ในมอร์ดอร์ และนัสกูจะต้องถูกกำจัด
But how long can you fight this war before you fall and join them?
แต่คุณจะ สู้ในสงคราม ครั้งนี้ได้นานแค่ไหนก่อนที่คุณจะเป็นพวกของมัน
I don't know.
ก็ไม่รู้สิ
So perhaps you should stay close.
บางทีเจ้าจะต้องอยู่ใกล้ๆเอาไว้
Come.
มาเหอะ
Look.
ลองดูสิ
After the Witch King's fall, an attack commenced against multiple fortresses.
หลังจากลิชคิงล้มก็ เริ่มมีการโจมตีป้อมปราการหลายแห่ง
And by who?
ใครเป็นผู้นำ
That is what we need to find out.
นั่นแหละ ที่เราจะต้องหา
As one power falls, another one rises.
พลังอัน นึงดับ อีกอันก็ส่องสว่างขึ้น
That is the way of Mordor.
นั่นแหละที่มอร์ดอร์เป็น
This fort would not withstand an attack of ghouls.
ป้อมนี้ ไม่อาจทนการโจมตีของพวกกูได้
It's not the ghouls that concern me.
ข้าไม่ได้กลัวกูพวก นั้น
My lordship.
นายข้า การโจมตีได้เริ่มต้นที่ป้อมอื่นแล้วเราจะต้องเตรียมตัว
Attacks have commenced against the other forts. We must prepare.
This is unfortunate.
นี่เป็นเรื่องอัปมงคลชัดๆ
If attack now, we
ถ้ามันโจมตีเราตอนนี้เราจะแพ้
will fall.
What has happened?
มันเกิดอะไรขึ้น แอสแรนออกเดิน
Osram's departed a week ago to avenge his blood brother.
ทางเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพื่อล้างแค้นให้กับ พี่น้องของเขา
Took his drakes with him.
แล้วมันเอา เดรกไปด้วย เรา ไม่ได้ข่าวมันเลยตั้งแต่นั้น
Have not heard from him since. Yesterday, Thrak
เมื่อวานนี้ทร็อก
was poisoned.
ถูกพิษ เขาเจอกับอาฮิสุแต่อาฮิ
He confronted Ahisu, who
สุบอกว่าเขาไม่ได้ทำ
denied responsibility.
ทร็อกอาจจะประสาท แดกเพราะพิษ
Perhaps deranged by poison, stabbed Ahisu,
ก็เลยไปแทงอาฮิสุ มีการเลือดตกยางออก
who then bled to death.
แล้วมีการตาย ด้วย
It's a wonder you've been able to hold the fort as long as you have.
น่าแปลก ใจจริงๆที่เจ้า สามารถยึดป้อมนี้ได้นานจนมา
We won't hold it at all without reinforcements.
ถึงวันนี้ เราจะปล่อยมันถ้าไม่มีกำลังเสริม
I
โอ้ข้า รู้จักออกสองสามตัว
may know a few orcs who could provide the defenses we need.
ที่อาจจะมาป้องกันให้เราได้
They are
พวกมัน พิเศษนิดหนึ่ง
unique.
Very well.
เยี่ยมมาก ข้าจะไป ร่วมป้องกันป้อมในเซเลกอต
I must attend to the fortress in Seregost.
เซเลกอตเหรอ
Seregost.
Whereas you now wear the ring.
ก็ตอนนี้เจ้าสวม แหวนอยู่
I will not dominate these orcs.
ข้าจะไม่ปกครองออกเหล่านี้
But I will bring them back.
แต่ข้าจะไปพาพวกมันกลับมา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
One way or another. This should be interesting.
เรื่องนี้กำลังน่าสนใจจริงๆ ภารกิจศัตรูและพันธมิตรช่วยไทเลียนปกป้องป้อมของเขา และพิชิตป้อมที่พ่ายแพ้ คุณต้องการมีพันธมิตรในสนามรบเพื่อที่จะต่อสู้กับเจ้าแห่งมอร์ดอร์ ออร์คบางตัวจะร่วมกับคุณถ้าคุณช่วยเขา คุณจะได้รับโอกาสเดียวเท่านั้นในการเอาออร์คเหล่านี้มาเป็นพวก อีกภารกิจคือยกระดับอาวุธและชุดในการต่อสู้ ทั่วทั้งมอร์ดอร์เหล่าทหารพเนจรกำลังบุกโจมตีและแย่งชิงดินแดนแสวงหาของที่ริบมาได้จากการยึด จัดการเหล่าหัวหน้าของพวกมันและได้รับเครื่องมืออันทรงพลัง และใช้เครื่องมืออันทรงพลังนี้เปลี่ยนกระแสของสงคราม
With every hour you wait,
ทุก ชั่วโมงที่เจ้ากำลังรอ
he falls further into darkness.
เจ้ากำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความมืด
You sent me to kill Nazgul.
ท่านส่งข้ามาฆ่านาสกู เมื่อเวลามาถึงและถ้าจำเป็นข้าจะ
I will do what is needed
ทำ
when the time.
นี่มันเป็นไปไม่ได้ เขาไม่เคยพลาดเป้าเลย มากันเถอะไอ้หนู มันไม่มีทางเก็บพวกเราหมดได้หรอก รีบไปจับมันเร็ว ภารกิจใหม่ไปถึงจุดที่ sniper อยู่ ภารกิจ option จับออร์ค3ตัวโยนไปให้มันยิง
Eltariel,
เอลเทเรียลระวังตอนที่พูดกับไอตัวนี้
take care when speaking with this one.
อย่าเอ่ยชื่อข้า
Do not mention my name,
ห้าม แม้ว่าเจ้าต้องการจะสร้างพันธมิตรก็ตาม
even if you wish to forge an alliance. I understand.
ข้าเข้าใจ
I watched as you slew your way to me.
ข้ามองดูเจ้าขณะที่เจ้าหาทางมาหาข้า
You are no Uruk,
เจ้า ไม่ใช่อูรุกไม่ใช่พันธมิตร ซารอน
and no friend of Sauron.
บอกข้าหน่อยสิ มันมีอะไรดีสำหรับอูรุก
Tell me, is there anything these wretched Uruks are good for?
ผู้น่าสงสารเหล่านี้
I suppose they die well enough.
ข้าคิดว่าความตายของมันดีพอ
I am the Bow of Morgoth,
ข้าเป็นนักธนูแห่งมอร์ กอธ
and I have resisted the usurper's rabble alone
และข้า ต่อสู้กับพวกแย่งชิงอำนาจพวกนี้คน
far too long.
เดียวมานานเกินพอแล้ว
Let us fight
พวกเรามาสู้ไปด้วยกันเถอะ
together. Orc! You've slaughtered too many of my boys for too long.
เจ้าสังหารเด็กๆของข้ามา นานและมากเกินไปแล้ว
Today I'll finally end your miserable life.
วันนี้ข้าจะจบ ชีวิตที่น่าเวทนาของเจ้าซะ ภารกิจใหม่จัดการเดรก3ตัว
Morgoth had a full-grown dragon!
ฮ่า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 
It is good to fight beside another archer.
รู้สึกดีจริงๆ เลยที่ต่อสู้เคียงข้างนักธนูอีกคนเจ้าไม่ยึดถือพวกเสแสร้งพวกนั้น
You are not beholden to the pretender. Therefore you will stand with me against his vile host.
ดังนั้นเจ้าจะยืนหยัดต่อสู้กับพวกชั่วช้านั่นกับข้า
How could I say no?
ข้าจะปฏิเสธได้ยังไง
Morgoth was a dark and hateful foe.
มอร์กอตเป็นศัตรู ที่ร้ายกาจและเต็มไปด้วยความ เกลียดชังถ้าเขารู้ว่าผู้ติดตามที่
If he knew one of his most dedicated followers would end up working with an elf,
ทุ่มเทที่สุดคน หนึ่งของเขาลงเอยด้วยการทำงานร่วมกับเอลฟ์เขาจะโกรธมาก
he'd be furious.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.